น โม พุ ท ทา ย สิ ท ทม อ อา อิ อี อึ อือ อุ อู ฤ รือ ลึ ลือ เอ แอ ไอ ไอ โอ เอา อัม อะ
สวัสดีครับ พบกับ เดอะขลัง Channel สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องเหตุการณ์แถวแนวชายแดนระหว่างประเทศไทยกับเขมรนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบรู้ๆกันดีนะครับว่าจะมีสงครามเนี่ยเกิดขึ้น มีการสู้รบ แล้วก็มีการปะทะกันโดยการใช้อาวุธหนัก มีทั้งผู้เสียชีวิต ทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายของกัมพูชาหรือว่าเขมรนี่แหละครับ ก็ต่างฝ่ายต่างที่จะปะทะกันด้วยอาวุธหนักนะครับ ฝ่ายเขมรเนี่ยก็จะใช้อาวุธลูกยาวที่เรียกว่า BM 21 นะครับ ยิงเข้ามาตามบ้านเรือน ตามโรงพยาบาล หรือเข้าไปในเซเว่นเนี่ยทำให้มีผู้สูญเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลหลายต่อหลายรายเลยนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับ ที่มีประชาชนชาวไทยเนี่ยได้เสียชีวิตจากการปะทะในครั้งนี้ ผมก็เลยมาลองคิดดูนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยก็รักสงบไม่เคยที่จะไปบุกรุกประเทศใดก่อนนะครับ แต่ว่าถ้ามีประเทศใดมาบุกรุกประเทศไทยนั้นก็จะไม่ยอมนะครับ เขาเรียกว่าไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาคุยถึงเรื่องคาถานะครับ คาถาที่เหล่าทหารผู้กล้าเนี่ยน่าจะนำลองไปใช้กันครับ การปะทะที่ชายแดนเนี่ยก็จะมีผู้ที่เสียชีวิตเป็นทหารเนี่ยจำนวนมาก แล้วก็มีเรื่องเล่าต่างๆ นานา เรื่องเล่าถึงความหลอนนะครับ ที่ทหารฝ่ายเขมรเนี่ยครั้งที่ปะทะกันแล้วเนี่ยเสียชีวิต ก็จะทำการหลอกหลอนกับทหารของไทยนะครับ ฝ่ายทหารของไทยเนี่ย ในบางครั้งเนี่ย ก็ถึงบอกว่า เราเนี่ยก็คือรักสงบนะครับแต่รบเราก็ไม่ขลาดอยู่แล้ว ฝ่ายทหารไทยเนี่ยเวลาเข้าเวรเข้ายามดึกๆดื่นๆเนี่ยก็จะมีอาการ หวาดกลัวกับเสียงหรือว่ากลิ่น อะไรประมาณนี้แหละครับ ก็จะมี ทหารที่อยู่แนวหน้าเนี่ยเล่าเรื่องประสบการณ์การได้พบได้เห็น สิ่งแปลกๆเนี่ยตามแนวชายแดน มีบางท่านนะครับก็จะ เล่าให้ฟังว่าจะมี กลิ่นเนี่ยที่เหม็นตลบอบอวนเนี่ยโชยมากับลมนะครับแล้วก็จะมีเสียงเหมือนกับเสียงฝีเท้าทหารกำลังเดินทางหรือว่ากำลัง ย่ำศึก ที่จะมาประชิดชายแดนไทยแต่มองไปแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเลย มันจะมีแต่ความ มืดมิด แล้วก็มีความหวาดกลัวสำหรับไอ้เรื่องของ ความหวาดกลัวภูตผีวิญญาณร้ายต่างๆนานาเนี่ย เราก็จะมีคาถาไว้สำหรับป้องกันภูตผีปีศาจอยู่แล้วนะครับอย่างพระคาถาหัวใจของท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ก็จะมีผู้ที่นำมาภาวนาแต่ผมเนี่ย เป็นคนที่ รู้สึกว่าจะ ชอบศึกษาค้นคว้าในตำรับตำราเก่าๆนะครับที่ผมมีสะสมเอาไว้เนี่ยผมก็เลย ศึกษาแล้วก็ค้นคว้าดูว่าจะมีคาถาบทใดเนี่ย ที่จะเหมาะกับ พี่น้องทหารผู้กล้าของเราที่อยู่แนวหน้าที่ประจำอยู่ ชายแดนเนี่ยแหละครับต้อง มาหวาดกลัวหวาดผวากับไอ้พวก ผีเขมรหรือว่าวิญญาณร้ายๆที่พยายามจ้องมาทำลาย ล้างฝ่ายของทหารไทยเราเนี่ยแหละครับ ผมก็จะค้นคว้าหาดูก็จะไปเจอ คาถาบทหนึ่งนะครับ สำหรับคาถาบทนี้เนี่ย ผมว่าเป็นคาถาที่ดีมากเลยครับ เขาเรียกว่าคาถาหัวใจเมตตา ซึ่งผมลองอ่านดูลองพิจารณาดู มันก็ น่าใช้ได้แล้วก็ใช้ดีนะครับสำหรับ ทหารไทยผู้กล้าที่อยู่แนวหน้าของไทยนั่นแหละครับ ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่า ถ้าจะใช้คาถาขับไล่ผีเนี่ย ผมว่ามันไม่ควรใช้แล้วก็ ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ เหตุผลคืออะไรเหรอครับ ถ้าท่าน ฟังแล้วเนี่ยท่านอาจจะตกใจก็ได้ครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าคาถา ไล่ผีเนี่ย มันไม่ได้ไล่แต่ผีเขมรอย่างเดียวนะครับ มันก็จะไล่ทั้ง วิญญาณ ต่างๆนานาเนี่ยที่เรียกว่าผีหรือว่าภูตผีปีศาจอะไรนะครับ ที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณชายแดนเราเนี่ยแหละครับ ก็จะไล่ออกทั้งหมดเพราะว่า คาถาขับไล่ผีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าให้ขับไล่เฉพาะ ผี ตนหนึ่งตนใดเนี่ยเวลาเราท่องเวลาเราสวดเวลาเราภาวนาแล้วเนี่ยมันก็จะขับไล่ภูตผีปีศาจทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณนั้นแหละครับ ไอ้สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ หากว่า ผีเขมรเนี่ยมันมีจริงนะครับ ผีทหารเขมรเนี่ยมันมีจริง ส่วน ผีทหารไทยของเราเนี่ยที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยท่านก็ยังคงมาปกปักรักษาปกป้องดินแดนไทยอยู่ก็ต้องมีจริงนะครับ ต่างฝ่ายต่างเป็นผีเหมือนกัน ถ้าเราใช้คาถาขับไล่ผีเนี่ย ผมบอกเลยนะครับก็ต้องกระเจิงไปทั้งสองฝ่าย ไม่มีผีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่จะทนทานกับพระคาถาขับไล่ผีอย่างหัวใจท้าวเวสสุวรรณเนี่ยที่เราภาวนาเนี่ยก็ขับไล่ภูตผีปีศาจวิญญาณทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยอย่างที่บอกนะครับก็เลยมาคิดแล้วก็มาพิจารณาดู ก็จะเห็นสมควรว่า ทหารไทยของเราเนี่ย ควรจะใช้พระคาถาบทนี้นะครับเขาเรียกว่า พระคาถาหัวใจเมตตานะครับซึ่ง มีบันทึกอยู่ใน ตำราพระเวท เล่มเก่า เล่มโบราณที่ผมเก็บสะสมเอาไว้ครับก็เลยค้นพบเจอมา สำหรับ คาถาหัวใจเมตตานั้นเนี่ย ก็จะมี กลวิธีการใช้นะครับก็เรียกว่าเป็น อุปเทศวิธีการใช้ พระคาถาบทนี้นะครับหัวใจเมตตา ก็จะมี คาถาดังนี้ครับ เมต ตัญจะ สัพพะโร กัสสมิง เมต ตัญจะ สัพพะโรกัสสมิง Mettañca sabbalokassmiṃ นี่แหละครับ ภาวนาสั้นๆ นะครับ แล้วก็เป็นบทที่จดจำได้ง่าย สำหรับอุปเทศหรือว่าการใช้พระคาถานี้ก็จะมีดังนี้นะครับ สิทธิการิยะ คาถาบทนี้อยู่ในพระปริตร บทกรณียเมตตาสูตร บางทีก็เรียกหัวใจกรณี เป็นคาถาที่มีคุณานุภาพมาก เวลาเดินทางไปตำบลแห่งหนใดก็ดี ถ้าหากได้พบศาลเจ้า ศาลพระภูมิ หรือศาลหลักเมือง ศาลเทพารักษ์ เข้าให้หยุดภาวนาคาถานี้ และตั้งจิตแผ่เมตตาไปให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่นั้น จะต้องติดตามคุ้มครองป้องกันภัยให้เรา ตามไปส่งเราจนกว่าจะได้พบสถานที่ใหม่เข้าอีก ครั้นเรากระทำดังกล่าวนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ ที่ภพใหม่ก็จะรักษาเรา รับช่วงจากองค์เก่าต่อไป จะบันดาลให้แคล้วคลาดโรคภัย และปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ มิให้บังเกิดขึ้นรบกวนแก่เราได้เลย นี่แหละครับ เป็นอุปเทศหรือว่าวิธีการใช้พระคาถาหัวใจเมตตา ซึ่งก็เหมาะนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นทหาร แล้วก็ผู้ที่จะออกศึกสงครามเนี่ย ก่อนที่จะออกศึกสงครามเนี่ย ตามกรมตามกองของท่านเนี่ย ก็จะมีศาลประจำอยู่ทุกกรมทุกกองนะครับ ก่อนที่จะออกศึกมาตามแนวชายแดนเนี่ย ผมว่าก็ลองท่องพระคาถาหัวใจเมตตานี้ดูครับ แล้วก็ลองใช้ดูครับ ผมว่าเป็นพระคาถาที่ดี ทำไมถึงเป็นพระคาถาที่ดีนะครับ ก็คือสามารถที่จะนำวิญญาณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เนี่ย ที่ปกปักรักษาแผ่นดินไทยเนี่ย มาช่วยดูแลเรานะครับ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าผีเขมรมีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยก็ต้องมีจริง อย่างที่บอกนะครับ พระคาถาบทนี้ก็ต้องภาวนาเอาไว้ก็ดีครับ เมื่อเจอศาลหรือว่าเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจอหลักเมืองใดๆเนี่ยก็ให้ภาวนาคาถาบทนี้นะครับ เมตตัญจะสัพพะโรกัสสมิง นี่แหละครับ ภาวนาไว้ครับ ก็จะมีวิญญาณดีๆ หรือว่าวิญญาณที่คอยปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยเนี่ยก็จะคอยดูแลเหล่าทหารหาญผู้กล้าของเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะปัดเป่าโรคภัยให้แคล้วคลาด ไม่มีโรคไม่มีภัย ก็เป็นสิ่งที่ดีเลยครับ ป้องกันได้ทั้งภูตผีวิญญาณร้ายแล้วก็ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บได้เป็นอย่างดี ผมก็เลยศึกษาเนี่ยครับ ศึกษาดูพระคาถาบทนี้ก็เห็นสมควรนะครับที่เหล่าทหารผู้กล้าของเราเนี่ยน่าจะลองมาใช้ดูครับ ไม่ใช่แค่ทหารนะครับ ก็สำหรับประชาชนทั่วไปอย่างนี้แหละ อย่างเราเราท่านๆเนี่ยก็สามารถนำมาภาวนาได้ครับ เพราะว่าจะป้องกันภูตผีหรือว่าป้องกันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นานาได้ครับ หัวใจเมตตานี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดอีกหนึ่งพระคาถาเลยครับ ที่ควรที่จะจดจำเอาไว้ อย่างศึกสงครามที่เราได้พบได้เจอกันตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ มีผู้ที่สูญเสียชีวิตไปมาก ทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายเขมรนะครับ ก็สูญเสียกันเป็นจำนวนมาก ผมก็เลยถึงค้นคว้าหาพระคาถาดีๆ มาให้เหล่าทหารหาญผู้กล้าของไทยเนี่ยได้นำมาใช้กันครับ ทำไมผมถึงไม่อยากให้ใช้คาถาบทที่ขับผี ก็จะมีเหตุผลดังนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ คาถาขับผีเนี่ยมันเป็นบทที่สามารถที่จะขับผีได้ทั้งหมด ทั้งผีเขมรหรือว่าเป็นวิญญาณของฝ่ายทหารไทยเนี่ยที่ได้เสียสละชีวิตปกป้องรักษาดินแดนไทยไว้เนี่ย เราคิดไปคิดมาก็จริงๆก็ถือว่าเป็นผีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าใช้คาถาขับไล่ผี ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คงขับไล่ทั้งหมดทั้งผีทหารไทยแล้วก็ผีทหารเขมรนะครับ ผมจึงไม่อยากให้ใช้คาถาขับไล่นะครับ เอาเป็นคาถานี่แหละครับผมว่าดีที่สุดหัวใจเมตตาเพราะอะไร ในเมื่อ ไอ้ผีเขมรผีทหารเขมรเนี่ย มัน ตอนที่มันตายเนี่ยมันไม่รู้สึกตัวหรอกครับเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยจะมาทิ้งระเบิดหรือว่าจะโดนปืนใหญ่จนร่างกายกระจุยกระจายไปเนี่ยมันจะไม่รู้สึกตัวเวลามันตายไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวมันตายนะครับมันถึงว่าตั้งทัพเนี่ยเข้ามาหลอกมาหลอน ทหารไทยเนี่ยที่ปกปักรักษาตามแนวชายแดนเนี่ยแหละครับ ผมว่าก็เลย ใช้คาถาบทนี้แหละครับดีที่สุด เป็นคาถาที่ดีนะครับเป็นคาถาเมตตาเนี่ยทำให้ไอ้จิตวิญญาณร้ายๆเนี่ยมันจะคลายครับ จะคลายจากความโกรธเกรี้ยวหรือว่าเกี้ยวกาดต่างๆนานาเนี่ย มันจะทำให้ จิตใจของมันเนี่ยรู้สึกรู้สำนึกว่า ฝ่ายเราเนี่ยแผ่เมตตาให้มัน ก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับก็จะทำให้ จิตหรือว่าวิญญาณมันเนี่ยรู้สึกว่า ตัวของมันเนี่ยได้ตายไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่วิญญาณนะครับแล้วก็จะได้ รับรู้ ถึงการที่เราภาวนาคาถา เมตตาไปให้มันเนี่ยแหละครับ ผมว่าเป็นคาถาที่ดีครับ และอีกอย่างหนึ่ง วิญญาณของทหารไทยผู้ที่ได้สละชีพปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยมาเนี่ยก็จะได้อานิสงส์นี้เช่นกันครับ สำหรับ วิญญาณ ฝ่ายของทหารไทยเนี่ย ผมว่าท่านก็ยังคงปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยอยู่เหมือนกันครับ เราก็ควรใช้คาถาเมตตานั่นแหละครับ ภาวนาไป ทหารเหล่านั้นท่านก็จะได้ รับรู้ถึงความเมตตาแล้วก็ไปเพิ่มพลัง ให้กับท่านได้อีกทีครับแล้วท่านก็จะคอยปกปักรักษาดูแล พี่น้องทหารของท่านนะครับอย่างที่ มีทหารเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเวลาเขาเนี่ย ไปเข้ายามตอนดึกๆดื่นๆน่ะแล้วก็เผลอหลับไปเนี่ย เขาก็จะ ได้ยินเสียงหรือว่ามี ทหารเนี่ยเป็นทหารไทยนะครับแต่งชุดทหารไทยเนี่ยเดินมาปลุกเขาจนเขารู้สึกตัวสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็จะพบเห็น กับ ทหารไทยนะครับมายืนบอกเขาบอกว่า อย่าหลับ อย่าหลับ ถ้าหลับแล้วเนี่ยข้าศึกเนี่ยอาจจะบุกมาตีเราได้โดยไม่รู้ตัว เมื่อทหารท่านนั้น รู้สึกตัวก็
เห็น
ผู้ที่แต่งชุดทหารเนี่ยแหละครับยืนอยู่แล้วก็ค่อยๆเดินแล้วก็หายไปกับตา เนี่ยแหละครับ ก็จะต้องมีวิญญาณของทหารไทยผู้กล้าที่ เสียชีวิตแล้วก็ คอยปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยของเราอยู่เนี่ยก็ มีแน่นอนครับ อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย ท่านก็เคยกล่าวเอาไว้นะครับเมื่อเวลาที่ท่านเข้าไปทำพิธีในพระราชวังเนี่ย ท่านก็ได้กล่าวไว้ว่า เคยเห็น พระสยามเทวาธิราชนะครับ พระสยามเทวาธิราชนี่ไม่ได้มีแค่องค์เดียว แต่จะมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนองค์นะครับ ผมก็เลยนำมาประติดประต่อดู ว่าสำหรับพระสยามเทวาธิราชเนี่ย ก็คงจะเป็นวิญญาณของเหล่าผู้กล้าเนี่ยที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยของเรานั่นเองครับ ก็ อย่างที่บอกกันแล้วครับว่า ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยนั้นก็มีมากมาย เราก็จะสมควรที่จะใช้คาถา หัวใจเมตตาเนี่ยแหละครับภาวนาไป แล้วเหล่าทหารผู้กล้าหรือว่าพระสยามเทวาธิราชเนี่ยที่คอยปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยเนี่ย ก็จะได้รับอานิสงส์ในพระคาถาหัวใจเมตตานี้ด้วยครับ ก็จะทำให้ท่านเพิ่มพูน บารมีหรือว่าเป็นความ เพิ่มพูน จิต วิญญาณของท่านเนี่ย ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยการภาวนาหัวใจ เมตตาที่ผมได้ค้นคว้าหามานี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นคาถาดีๆครับที่น่าจะนำมาใช้กัน เหล่าทหารผู้กล้าผู้เสียสละชีวิต ทหารไทย ทุกๆนายเนี่ย ผมว่า สมควรที่จะเชิดชูนะครับเพราะว่าตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ย ท่านก็ได้เสียสละ ชีวิตของท่านเนี่ย มากมาย เหลือเกินครับที่จะปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทย ดังนั้นเนี่ย เวลา ผีเขมรมันเข้ามาเนี่ย แล้วก็ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ทหารไทยผู้กล้าเนี่ยก็ควรที่จะมาปกป้องรักษาดินแดนของประเทศไทยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับอย่าใช้คาถาขับไล่ผีเลยครับ ถ้าใช้คาถาขับไล่ผี ก็จะทำให้ดวงวิญญาณทุกๆดวงที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็จะสลายหายไปเช่นกันครับ ก็ใช้หัวใจคาถาเมตตาเนี่ยแหละครับ ไอ้ฝ่ายผีทหารเขมรที่มันอารมณ์เกรี้ยวกราดเนี่ยมันจะได้ทุเลาเบาบางลง ส่วนฝ่ายวิญญาณทหารไทยเนี่ยผู้ที่สละชีพปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์แห่งความเมตตา ที่เราภาวนาพระคาถาหัวใจเมตตานี้ไปนะครับ ก็จะเพิ่มพูนอำนาจให้กับฝ่ายดวงวิญญาณของทหารไทยเนี่ยเป็นอย่างดีเลยครับ แล้วก็สามารถที่จะปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยอันเป็นที่รักของดวงวิญญาณเหล่าทหารผู้กล้าทุกๆท่านเอาไว้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ พระคาถาบทนี้ก็ให้ภาวนาไว้ได้ครับ ภาวนาไว้ตลอดเนี่ยก็จะเป็นเมตตา แล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครอง เวลาเราภาวนาก็นึกถึงพระสยามเทวาธิราชก็ได้ครับเป็นอย่างดีเลย ท่านจะได้มารับรู้แล้วก็มาคอยปกปักรักษาเหล่าทหารผู้กล้าที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยเขมรนั่นแหละครับ ก็ลองภาวนาดูครับ ผมว่าพระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาที่ดีครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอสดุดีแด่ทหารผู้กล้าที่เสียสละชีวิตปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยครับ ขอบพระคุณมากครับที่ให้การรับชมเดอะขลัง คลิปนี้ผมก็ขอขอบพระคุณที่ให้การรับฟัง ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ